ด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบในรอบนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนในวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรโลกพยาชัยทาง Facebook วันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา และแจ้งเตือนฝนฟ้าคะนอง และอากาศหนาวเย็นลงจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ กรมอุตุได้ออกประกาศแจ้งเตือนพายุโคโต และอากาศหนาวเย็นประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบจนถึงในวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด โดยนะครับในด้านของพายุโซนร้อนกำลังแรงโคโต บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ศูนย์กลางอยู่ประมาณ เก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนืออย่างช้าๆ ขณะที่บริเวณความอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็น ปกคลุมเวียดนามและทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม โดยพายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย สำหรับประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนในวันนี้ ยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะครับ เล็กน้อยในตอนเช้า และมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนลมกระโชกแรงจะค่อยๆลดความแรงลง ส่วนภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดบางพื้นที่ หลังจากนั้น สามสิบ พฤศจิกายน บริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ โดยยอดดอยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงแปด องศา ยอดภูต่ำสุด สี่ถึงสิบสาม องศา เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น จากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง เกษตรกรระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้นะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและห่างจากฝั่งทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ติดตามอัปเดตบรรยากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ เน้นมินจะพาไปดูในแง่ของการคาดการณ์ สภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ สามสิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไป โดยนะครับ สามสิบ พฤศจิกายนถึง หก ธันวาคม สถานการณ์ฝนบริเวณพื้นที่ภาคใต้เริ่มลดลงแล้วนะครับ แต่ยังคงมีฝนอยู่บ้างบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาค บริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตามแนวขอบของพายุดีเปรสชัน ที่ปกคลุมประเทศมาเลเซีย จากนี้ไปจะเป็นช่วงที่ต้องเร่งฟื้นฟูในด้านของพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยรุนแรง ส่วนไทยตอนบนยังมีอากาศเย็นถึงหนาวได้สัมผัสนะครับ ยังมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุม แต่หลังจากเที่ยงนี้เป็นต้นไปนะครับ สามสิบ พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง ระวังหมอกที่จะเพิ่มขึ้นนะครับจากอากาศที่อุ่นขึ้น ในช่วงปลายเดือนอากาศมีความแปรปรวนพายุโคโตะนะครับเริ่มอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพัดหมุนวนอยู่ทะเลจีนใต้เกือบไม่เคลื่อนที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนใต้ในวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด นะครับหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามโดยจะปะทะกับมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมอยู่จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยในระดับที่เป็นพายุนะครับจึงไม่น่ากังวลและวิตก แต่หลังจากพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความอากาศต่ำแล้วจะมีกระแสลมฝ่ายตะวันออกหรือลมระดับกลางๆที่ห้าร้อยเฮกโตปาสคาลพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบน ทำให้ สองถึงสี่ ธันวาคมอาจมีความชื้นและมีเมฆเพิ่มขึ้นมีฝนบางพื้นที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังเก็บเกี่ยวหรือตากผลผลิตต้องให้ระวังนะครับในช่วงนี้ หลังจากนั้น เจ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมมวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบนเป็นระลอกนะครับลมหนาวเริ่มแรงขึ้นอากาศเย็นลงบริเวณไทยตอนบนส่วนทะเลจีนใต้ตอนล่างมีการก่อตัวของหย่อมความอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวเมื่อลมหนาวแรงขึ้นจะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่มีสัญญาณฝนตกหนักเมื่อเทียบกับรอบที่ผ่านมานะครับ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ในคืนนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ไม่มีฝนนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามสิบ พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนือจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยโดยต่ำสุด แปดถึงสิบสาม องศาอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงแปด องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดและลมจะค่อยๆลดความแรงลงจะเริ่มมีหมอกอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น โดยอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยโดยต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาและสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยโดยต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาและสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ตอนล่างของภาคฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ